กลางวันจ้าอาบน้ำแปรงฟันล้างหน้า ขัดผิวแล้วก็ ทาครีม ล้างกีมี <laughs> ล้างกีมีแล้วเราก็จะมาทาครีมกัน นี่คือครีมกลางคืน แล้วก็เอาผ้าขึ้นมานะจ๊ะ นี่คือผ้า เต็ม ก็คือมีเสื้อกับกางเกงแล้วก็เสื้อใน ใช่แล้วก็มีผ้าชุกไก่อีกหนึ่งผืนสีเขียว สีเขียว <laughs> ตื่นมาพร้อมกับเสียงอึระทึกคึกโครม อันน่าสลดหดหู่เป็นยิ่งนัก <laughs> เบื่อจริงๆเลย ไม่ลงสักทีในหลวงภูมิพล <laughs> หลวงภูมิพลเขียนไม่ลงสักทีเลย โอ๊ย มันจะได้ขึ้นบ้างอะไรบ้าง <laughs> เหนื่อยจริงๆเลย เกิดมาเป็นคนนะเนี่ยทำไมต้องมาลำบากขนาดนี้ด้วยอ่ะ อยากจะถามตรงนี้ <laughs> โอ้ย เบื่อจริงๆ <laughs> ไปแสดงความคิดเห็นกันหน่อย ในเพจของพันทิปในเว็บที่ถามว่าเข้าไปใน Facebook ของเราก่อนนะ พิมพ์ว่า มิสพรทิพย์อะใครส่งข้อความมาก็ไม่รู้อะ โอ้โห อ๋อปั้นคลิปแน่นอนเลย ขอโทษนะไม่ได้ตอบ เดี๋ยวถ้าเราสั่งเราจะบอกนะเรายังไม่มีตังค์ เรายังไม่มีตังค์เราแค่แชร์มาดูราคาเหมือนว่าแชร์มาเก็บแล้วก็ซ่อนไว้อะเพื่อที่จะได้เหมือนว่าถ้ามีเงินจะได้หาเจอ เพราะว่าเราไม่ค่อยดูไงเราจะดูพวกเพจอะไรแบบนี้ แต่ขอแนะนำว่าอย่าซื้อนะคือเงินอะมันเราโดนมาแล้วนะคือไว้ใจกันยากโดนมาแล้วก็คือว่าหมายถึงว่าโดนนะในที่นี้คือด้วยความที่เห็นแก่ของถูกอะแล้วโอนเงินไปให้เขา20,000อะ ตั้งแต่นั้นมาคือแล้วเหมือนกับว่าตอนที่มีหูแล้วแบบจิตไม่ปกติด้วยไง โอ้แล้วจำไม่ได้ว่าสลิปเอาไว้ไหนถ่ายลงไว้ในอินสตาแกรมมั้ง ค่อยตามดูได้แล้วแบบเนี้ย เกิดว่าฉันได้ขึ้นจริงๆเนี่ยฉันจะได้ตามเก็บมัน เพราะว่าแจ้งความแล้วยังอ่ะ ยังไม่ได้แจ้งเลยนานมากแล้วแบบ รู้สึกแย่มากอะช่วงเนี้ย มีแต่เรื่องแย่ๆไม่มีอะไรดีเลย จริงๆตั้งแต่มีหูทิพย์มาไม่มีอะไรดีเลยสักอย่างชีวิต ก็มีแต่แบบนี้นั่งทำนู่นทำนี่ไปอะไรแบบเนี้ย จะปล่อยให้ผมยาวไงจะได้มัดผม ตัดให้รู้ว่าปฏิบัตินี่แหละตัดเหมือนว่าปกติใช่ไหมจะตัดข้างล่างตัดข้างบนเลย ให้รู้ว่าเหมือนว่า กูแตกต่างอะบอกว่าถ้าพูดมึงโดนแน่อะไรแบบนั้นนะ ประมาณนั้นแหละไม่ชอบแบบว่า โดนในที่นี้เหมือนกับว่าพูดจาไม่ดีอะ คือว่าเป็นคนที่ถือวาจามากเหมือนกับว่าถือคำพูดไม่ใช่วาจาเหมือนกับว่าพยายามที่จะไม่ว่าเสียดสีอะอะไรประมาณนั้น แต่ถ้ารักปั๊บถ้ารักนะถ้ามีความรักปั๊บพูด ทันทีเลยแล้วฉันไม่เคยทำให้ใครตกต่ำนะคือขึ้นตลอดค่ะ <laughs> ก็อาจจะตกต่ำก็ได้นะเพราะทุกวันนี้ก็ไม่พูดแล้ว <laughs> ดีจะตายเป็นพูด ก็จริง นี่มันต้องทาช่วงคอหน่อยนะ4 นาทีแล้วทุกคนต้องรีบทา ฉันเคยมีอดีตเพื่อนคนหนึ่งใช้ลังโคมเลยนะ เหมือนว่าแต่ฉันไม่ทราบว่าผิวหน้าดีไหมชื่อกล้วย ฉันจะบอกว่าฉันมีหูทิพย์ไง ฉันเลยมีพฤติกรรมที่แปลกประหลาด <laughs> แย่มากอ่ะช่วงนี้ก็แย่มากๆช่วงหายก็เป็นแบบนี้ หายก็ต้องนอนฟังอ่ะเบื่อมากอ่ะน่าเบื่อ ถ้าฉันไม่ได้เล่าถึงคนชื่อนี้นะเพราะเหมือนมันไปแอบนินทาอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็เหมือนกับว่าฉันพูดกับผู้ชายอย่างนึงใช่ปะแล้วเพื่อนฉันพูดกับ ฉันว่าเหมือนกับว่าคุยกับคนนั้นเรื่องฉันเรียบร้อยแล้วอ่ะ ฉันก็เลยเหมือนกับว่ารู้ว่าอ๋อนี่แสดงว่าพูดให้กันฟังเล่าให้กันฟัง ประมาณนั้น ฉันเลยรู้ว่าคนนี้ฉันจะไม่ไว้ใจไม่พูดจาแล้วก็เหมือนกับว่า จะดูถูกเหยียดหยามเลยอะ ถ้านางทำแบบนี้อะไรประมาณนี้นะ คือมันเป็นเรื่องส่วนตัวของฉันไง